สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ กับในวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ใช่แล้วค่ะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสสารนั่นเอง งั้นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ จากที่นักเรียนได้เรียนกันมาแล้ว นักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมคะว่าสสารคืออะไร ใช่แล้วค่ะ สสารคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา มีมวลและต้องการที่อยู่ ซึ่งสสารนะคะมี 3 สถานะได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส โดยที่สสารสามารถเปลี่ยนแปลงจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งได้ เมื่อเพิ่มความร้อนหรือลดความร้อนนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้เรียกว่าการเปลี่ยนสถานะของสสารนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ จัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองค่ะนักเรียน นั่นก็เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นนั่นเอง และการเปลี่ยนแปลงนี้สามารถเปลี่ยนกลับมาสภาพเดิมได้โดยวิธีง่ายๆ ตัวอย่างเช่น น้ำเปลี่ยนจากสถานะของเหลวเป็นไอน้ำหรือกลายเป็นน้ำแข็ง โดยที่องค์ประกอบก็ยังเป็น H2O หรือการทิ้งลูกเหม็นไว้ในอากาศ ลูกเหม็นก็จะระเหิดและมีขนาดเล็กลง หรือการใส่น้ำตาลลงในน้ำ น้ำตาลก็จะละลาย เป็นต้น แล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่าการเปลี่ยนสถานะของสสารนั้นเกิดขึ้นด้วยวิธีการใดบ้าง และในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน จากภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นน้ำแข็งที่มีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อได้รับความร้อนก็จะกลายเป็นของเหลวหรือน้ำนั่นเองค่ะ และน้ำก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น เราก็จะเรียกว่าการหลอมเหลวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการหลอมเหลวในชีวิตประจำวันเรานะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เทียนไขซึ่งมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อได้รับความร้อนก็จะหลอมเหลวกลายเป็นน้ำตาเทียน ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ เมื่อน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลว เมื่อได้รับความร้อนนะคะ ก็จะกลายเป็นแก๊สค่ะ หรือไอน้ำนั่นเองค่ะ เราจะเรียกว่าการกลายเป็นไอนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งการกลายเป็นไอนะคะ จะมี2แบบก็คือการระเหยและการเดือดนะคะ ซึ่งการระเหยเนี่ยเป็นการกลายเป็นไอที่ผิวหน้าของสสารนะคะนักเรียน ซึ่งจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเช่น การตากผ้านั่นเองค่ะ ส่วนการเดือดนะคะ จะเป็นการที่สสารมีอุณหภูมิถึงจุดเดือด สสารจึงเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอ ซึ่งจะเกิดขึ้นทุกส่วนของสสารนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ เมื่อไอน้ำที่มีสถานะเป็นแก๊สคายความร้อนจะกลายเป็นของเหลว และอุณหภูมิของน้ำก็ลดลงนะคะ เราจะเรียกว่าการควบแน่นนั่นเองค่ะ เช่น การเกิดฝนตก และสุดท้ายนะคะ เมื่อของเหลวคายความร้อนกลายเป็นของแข็งนะคะ เราจะเรียกว่าการแข็งตัว เช่น การทำไอศครีม และนอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนสถานะของสสารในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่น สสารบางชนิดสามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊ส โดยไม่ต้องเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อน เราจะเรียกว่าการระเหิด เช่น การระเหิดของพิมเสน การระเหิดของการบูร การระเหิดของลูกเหม็น และการระเหิดของเจลปรับอากาศ เป็นต้น และนอกจากนี้ยังมีสสารบางชนิดที่สามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นสถานะของแข็ง โดยไม่ต้องเปลี่ยนสถานะของเหลวก่อน เราจะเรียกว่าการระเหิดกลับ ตัวอย่างเช่น การเกิดหิมะ โดยไอน้ำจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งโดยตรง เป็นต้น สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมสรุปความรู้ และทำใบงานเพื่อทบทวนความรู้ ในเรื่องที่ได้เรียนกันวันนี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ